วัตถุดิบที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะ จะมีหนึ่งนมหมีกระป๋องเหลืองนะคะ สองนมข้นหวานคาร์เนชั่นค่ะ สามผงโกโก้ของทิวลิปสีเข้มค่ะ และสีน้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ แบมจะใส่น้ำร้อนไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นตามด้วยผงโกโก้ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนค่ะ พูนแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ น้ำที่ใช้ชงโกโก้นะคะ แบมแนะนำให้เป็นน้ำที่เดือดจัดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโกโก้ของเรานะคะ มันจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ มันจะได้ละลายดีนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แบมจะเทใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ วันนี้แบมมาสอนเร็วไปเร็วนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ จากนั้นก็เทใส่แก้วแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักน้ำแข็งบดละเอียดใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ ตักให้เต็มแก้วแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เทนมหมีของเราลงไปได้เลยค่ะ นมหมีใช้กระป๋องสีเหลืองนะคะ หนึ่งกระป๋องค่ะ เทนมหมีของเราลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โกโก้นมหมีขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ แบมแนะนำให้ขายราคา สามสิบ บาทขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวต้นทุนนะคะ แบมจะลงไว้ให้ในโพสต์นะคะ แก้วนี้แนะนำให้ขาย สามสิบ บาทขึ้นไปนะคะ เพราะว่าต้นทุนนมหมีมันสูงนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแบมจะมาสอนสูตรปั่นต่อเลยนะคะ ใครที่ไม่ทันก็ไปย้อนดู ไปย้อนดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมจะมาทำสูตรปั่นเลยนะคะ สูตรปั่นนะคะ ให้ใส่นมหมีหนึ่งกระป๋องค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็ใช้เหมือนสูตรเย็นเลยนะคะ ใส่นมหมีไปเลยค่ะ หนึ่งกระป๋องค่ะ จากนั้นตามด้วยนมข้นหวาน เจ็ดสิบมิลลิลิตร ค่ะ แบมจะใส่ สี่สิบ รอบนึงแล้วก็ใส่อีก สามสิบ อีกรอบนึงนะคะ จะได้ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร พอดีค่ะ กวาดนมมาให้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนค่ะ พูนแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และสุดท้ายตามด้วยน้ำแข็งบดละเอียดพูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ใส่พูนแก้วแบบนี้เลยนะคะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ หรือถ้าใครจะแต่งแก้วนะคะ เป็นซอสช็อกโกแลตนะคะ ก็สามารถแต่งได้เลยนะคะ บีบให้รอบแก้วเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ แนะนำให้ขาย สามสิบห้า บาทขึ้นไปนะคะ เพราะว่าต้นทุนนมหมีก็สูงนะคะ แล้วก็จะมีค่าไฟที่เราใช้ปั่นใช้เครื่องปั่นด้วยนะคะ ขาย สามสิบห้า บาทราคากำลังดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ โกโก้นมหมีขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ แก้วนี้นะคะ แนะนำให้ขาย สามสิบห้า บาทขึ้นไปนะคะ ลองเอาสองสูตรนี้ไปชงดูนะคะ วันนี้แบมสอนทั้งสูตรเย็นแล้วก็สูตรปั่นเลยนะคะสำหรับร้านไหนที่ที่อยากเพิ่มเมนูใหม่เข้าไปนะคะ ลองเอาไปชงดูนะคะ รับรองว่าเข้มข้นหวานมันแน่นอนค่ะ และก็สำหรับใครนะคะ วันนี้นะคะแบมมีโปรพิเศษให้สำหรับใครที่อยากเปิดร้านกาแฟร้านน้ำปั่นนะคะ แต่ยังไม่มีสูตรนะคะ วันนี้นะคะพิเศษให้เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ แบมมีเล่มรวมสูตรนะคะ มาแนะนำนะคะ ปกตินะคะ ราคาเล่มนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้นะคะแบมให้เล่มละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ในเล่มนี้นะคะจะมีสูตรร้อนสูตรเย็นสูตรปั่นแล้วก็สูตรบรรจุขวดให้ด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ แบมยังมีปุ่มสอนชงให้เข้าฟรีด้วยนะคะ สูตรเย็นจะเป็นสูตรสำหรับแก้ว ยี่สิบ และ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ สูตรปั่นก็จะเป็นสูตรแก้วสำหรับ ยี่สิบ และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ส่วนสูตรร้อนนะคะ เป็นสูตรสำหรับ สิบสอง ออนซ์ค่ะ แล้วก็สูตรขวดนะคะ จะเป็นสูตร สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ รวมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เมนูนะคะ ในเล่มนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปิดร้านกาแฟนะคะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะคะแบบลดจัดโปรให้นะคะ วันนี้แบบลดจัดโปรให้เหลือเพียงเล่มละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ